พอล ดอย ชายคนขับรถที่พุ่งชนฝูงชนในขบวนพาเหรดฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลจนทำให้แฟนบอลได้รับบาดเจ็บถึง 134 คน ถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา 21 ปี 6 เดือน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ดอยในวัย 54 ปี ได้ขับรถ Ford Galaxy เข้ามาในใจกลางเมืองลิเวอร์พูลเพื่อไปรับเพื่อน แต่กลับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และขับรถพุ่งเข้าชนแฟนบอลที่กำลังเดินทางกลับบ้านอย่างเลือดเย็น ภาพจากกล้องหน้ารถซึ่งถูกนำมาเปิดในศาลเผยให้เห็นเหตุการณ์น่าสลด เมื่อแฟนบอลหลายคนถูกลนอย่างแรงจนกระเด็นขึ้นไปบนฝากระโปรงรถ บางคนล้มลงไปอยู่ใต้ท้องรถ ขณะที่ดอยยังคงเร่งเครื่องวิ่งไปตามถนน Water Street ซึ่งถูกปิดการจราจรในเวลานั้นราว 18.00 น ในคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถ ได้ยินดอยสบถด่าและตะโกนใส่แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างหยาบคาย โดยก่อนหน้านี้เขาเคยปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด 31 กระทง แต่เมื่อเดือนที่แล้วก่อนที่อัยการจะเริ่มเปิดคดีในศาลเพียงไม่กี่นาที ดอยกลับเปลี่ยนคำให้การและรับสารภาพทุกข้อหา เหยื่อที่ถูกระบุชื่อในสำนวนคดีทั้งหมด 29 คน มีอายุตั้งแต่ทารกวัย 6 เดือน ไปจนถึงชายชราวัย 77 ปี ผู้พิพากษาแอนดรูว์ เมนารีกล่าวระหว่างการตัดสินโทษว่า ความโกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรงที่ไร้ซึ่งเหตุและผล การกระทำของคุณไม่สามารถอธิบายสาเหตุที่ชัดเจนให้เข้าใจได้ แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใจว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะปกติจะสามารถกระทำเช่นนี้ได้ การขับรถพุ่งใส่ฝูงชนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และไม่สนใจชีวิตผู้อื่นเช่นนี้ เป็นสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด การกระทำของคุณสร้างความสลดใจและความเสียหายอย่างรุนแรงในระดับที่ศาลแห่งนี้ไม่เคยพบมาก่อน